สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นวันพฤหัสที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะคะ เจอโค้ช phasa นะ มามุมหน้าบ้านวันก่อนนะคะ ก็ถางหญ้านะคะ ถกหญ้านะคะ ก็ทำให้เตียนขึ้นดูสวยงามเนาะ สะอาดสวยงาม เหลือท่อนบนค่ะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวโค้ช phasa ก็จะมีเวลาก็จะไล่ไปถอนหญ้าถกหญ้าดูนะคะ ก็ชีวิตก็มีความสุขในปัจจุบันนะคะเพื่อนๆเนาะ วันนี้โค้ช phasa ก็จะมาแบ่งปันในหัวข้อว่าเด็กในเด็กในวันนี้ก็คือผู้ใหญ่ในวันหน้านะคะ แล้วก็เด็กเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาตินั่นเองนะคะ ฉะนั้นให้เราเนี่ย ร่วมมือร่วมใจที่จะแบบว่าส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนให้เด็กๆได้มีการศึกษาที่ดีนะคะ เราก็เนาะในช่วงนี้นะคะเป็นยุคที่แบบว่าโควิดทุกคนก็ต้องอยู่กับบ้านเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ส่วนใหญ่ก็ work from home กัน เราก็ เด็กๆก็ไปโรงเรียนกันช่วงนี้ก็ดีนะคะ สถานการณ์ดีขึ้นมากๆเลยนะคะ เด็กๆได้ไปโรงเรียนกันทุกวันเลย ก็ดีใจด้วยกับเด็กๆที่ได้ไปโรงเรียนนะคะ ก็จะมีกิจกรรมมาเล่าให้ให้ฟังทุกวันเป็นย่านะคะ ก็ก็มีความภูมิใจนะคะที่เขาได้แบบว่าตั้งใจเรียนเนาะแล้วก็ได้เกรดออกมา สี่จุดศูนย์ศูนย์ เลยนะคะ แต่ก็ในเรื่องของ ไอ คิว ก็โอเคแต่ในเรื่องของ อี คิว เราก็ค่อยดูแล สั่งสอนเขาไปนะคะ ในเรื่องของการเป็นมีความรู้คู่คุณธรรมนะคะ ก็คืออยากให้เขาเติบโตขึ้นเป็นคนดีของสังคมต่อไปเนาะ พวกเราก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนที่มีลูกมีหลานเนาะ ดูแลครอบครัวดูแลเด็กๆให้มีความสุข แล้วก็เติบโตขึ้นอย่างแบบมีคุณภาพนะคะ แล้วก็มีความสุขในการใช้ชีวิตประจำวัน แล้วก็ในการที่จะแบบ เติบโตขึ้นแล้วก็จะแบบได้ช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าในทางที่ดีกันค่ะเพื่อนๆ Love you ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้บ๊ายบาย